สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสาระดีมีมาบอก ก่อนการรับชมคลิป โปรดกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะ และสำหรับคลิปนี้สาระดีมีมาบอกกันด้วยเรื่องของบัวหิมะ เมื่อก่อนเราอาจจะแทบไม่รู้จักชื่อของบัวหิมะกันเลย แต่ว่าตอนนี้มันเป็นพืชสมุนไพรที่เราเริ่มจะได้ยินชื่อและรู้จักกันมากขึ้น หลังจากที่ได้ทราบถึงสรรพคุณและประโยชน์ที่มีอยู่ในบัวหิมะ ซึ่งแต่ละข้อต่างล้วนน่าสนใจแทบทั้งสิ้น แต่จะจริงเท็จอย่างไร เราไปทำความรู้จักกับบัวหิมะพร้อมๆกันเลยนะคะ บัวหิมะที่มีสรรพคุณช่วยดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคได้ดีนั้น มีทั้งที่เป็นดอกบัวหิมะและรากบัวหิมะ โดยดอกบัวหิมะจะมีลักษณะของดอกสีขาวหรือสีเขียวอ่อน มักขึ้นในที่สูงและมีหิมะปกคลุม ในตำรายาจีนระบุว่าบัวหิมะชนิดนี้มีฤทธิ์เย็น และมีสรรพคุณช่วยในการแก้อาการข้ออักเสบ ลดไข้ รวมทั้งบำรุงหัวใจให้แข็งแรง ส่วนรากบัวหิมะจะอยู่ใต้ดิน มีลักษณะคล้ายหัวมันเทศ รสหวานฉ่ำน้ำ สามารถจะกินแบบสดได้เลย ซึ่งมีคุณค่าทางสารอาหารที่สำคัญสูง ทั้งโปรตีน วิตามิน A วิตามินซี แร่ธาตุหลายชนิด เช่น แคลเซียม แมกนีเซียม เหล็ก สังกะสี ซีลีเนียม มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายมากกว่า 20 ชนิด และยังเป็นพืชที่ให้แคลอรี่ต่ำ ช่วยส่งผลดีทำให้น้ำหนักไม่ขึ้น หรือควบคุมน้ำหนักได้ และแม้ว่าบัวหิมะจะมีรสชาติหวาน แต่ก็ไม่ไปเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด จึงเหมาะกับคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานด้วยค่ะ และบัวหิมะยังสามารถช่วยรักษาโรคต่างๆได้อีกสารพัดโรค เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่บัวหิมะจะเป็นยาสมุนไพรที่ได้รับความนิยมสำหรับผู้รักสุขภาพ หรือในผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 10 สรรพคุณของบัวหิมะ ประโยชน์ในการรักษาโรค ข้อแรก รากบัวหิมะช่วยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง เนื่องจากน้ำตาลในบัวหิมะเป็นความหวานจากสารอินซูลิน หรือน้ำตาลโอลิโกฟรุกโตส ซึ่งจะไม่เพิ่มน้ำตาลในเลือด ผู้ที่อยากลดน้ำหนักหรือป่วยเป็นเบาหวาน จึงกินได้โดยไม่ต้องกังวลค่ะ ข้อ 2 รากบัวหิมะช่วยลดระดับไขมันและคอเลสเตอรอล เพราะบัวหิมะมีน้ำตาลฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งมีคุณสมบัติในการทำให้ระดับของไขมันและคอเลสเตอรอลลดลงได้ จึงช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดลงตามไปด้วย ข้อ 3 บัวหิมะมีสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจและเส้นเลือด จนขึ้นชื่อว่าเป็นสมุนไพรที่ดีต่อหัวใจ โดยโพแทสเซียมในบัวหิมะจะช่วยขยายหลอดเลือด ส่งผลให้มีออกซิเจนเพิ่มขึ้น การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น และช่วยควบคุมสมดุลของเหลวในเลือดด้วย นอกจากลดโอกาสจะเกิดโรคหัวใจแล้ว ยังช่วยลดความดันโลหิตสูงอีกด้วยค่ะ ข้อ 4 สรรพคุณของรากบัวหิมะอุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบ ซึ่งจะป้องกันสารพิษและสารก่อมะเร็ง ช่วยยับยั้งการเกิดโรคมะเร็งได้หลายชนิด เช่น โรคมะเร็งผิวหนัง โรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ โรคมะเร็งไขกระดูก โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว ข้อ 5 รากบัวหิมะมีสรรพคุณช่วยให้การทำงานของระบบการขับถ่ายเป็นไปอย่างปกติ เพราะบัวหิมะอุดมด้วยเส้นใยอาหาร และที่สำคัญมีแบคทีเรียที่ชื่อว่าโปรไบโอติก จึงส่งเสริมให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดียิ่งขึ้น ทำให้อาหารย่อยง่าย อาการท้องผูกและท้องเสียก็ลดลงอีกด้วยค่ะ ข้อ 6 รากบัวหิมะสามารถช่วยป้องกันการเกิดภาวะไขมันพอกตับได้ โดยจากการทดลองในกลุ่มคนที่กินบัวหิมะทุกวันติดต่อกัน 3 เดือน ปรากฏว่าระดับของคอเลสเตอรอลและไขมันที่เคยสะสมในตับลดลง และยังมีส่วนช่วยให้ตับสามารถขับสารพิษออกจากร่างกายได้ง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ ข้อ 7 ใบของรากบัวหิมะมีคุณสมบัติช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นบ่อเกิดของความเสื่อมของเซลล์ต่างๆภายในร่างกาย โดยส่วนใหญ่แล้วจะแสดงออกมาให้เห็นในรูปแบบของความแก่ก่อนวัย ผิวหนังร่วงโรย และริ้วรอยบนใบหน้า รวมทั้งยังสามารถช่วยป้องกันการเกิดสิวได้เป็นอย่างดี ถือเป็นอีกสมุนไพรเพื่อความงามที่น่าสนใจมาก ข้อ 8 ดอกบัวหิมะนั้นมีฤทธิ์เย็น จึงใช้เป็นยาเพื่อช่วยแก้ไข ขับพิษในร่างกาย ช่วยปรับสมดุลภายในร่างกาย และบรรเทาอาการปวดประจำเดือนในผู้หญิงค่ะ ข้อ 9 รากบัวหิมะช่วยให้ระบบทางเดินปัสสาวะทำงานได้ดีขึ้น และป้องกันการเกิดนิ่ว ข้อ 10 บัวหิมะช่วยแก้ข้ออักเสบและอาการอักเสบต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกาย เป็นอีกหนึ่งประโยชน์ของบัวหิมะที่หลายคนยังไม่รู้ เห็นได้อย่างชัดเจนว่าบัวหิมะมีสรรพคุณทางยาที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเป็นอย่างมาก แต่ก็ใช่ว่าเราจะสามารถกินบัวหิมะได้มากๆ เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้สำหรับคนที่แพ้พืชกินหัวอย่างมันฝรั่ง ดังนั้นคนที่มักมีอาการแพ้ง่าย ควรปรึกษาแพทย์ก่อนจะกิน เพื่อให้ทุกคนได้มีสุขภาพดี ปราศจากโรคด้วยบัวหิมะอย่างปลอดภัยนั่นเอง จบแล้วค่ะสำหรับประโยชน์ของบัวหิมะ ได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ลองไปหามารับประทาน ไปหามาใช้กันดูนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชมคลิปนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่กับช่องสาระดีมีมาบอกนะคะ ขอบคุณค่ะ